FM
91.5
91.5 ข่าวทันโลกทันเหตุการณ์ทุกสถานการณ์
ສະບາຍດີ ອ້າຍນ້ອງປະຊາຊົນຄົນສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວທີ່ຮັກທີ່ເຄົາລົບທັງຫຼາຍ. ຊ່ວງທີ 2 ຂອງລາຍການເລີ່ມຈາກ 9 ໂມງ 30 ນາທີເຈົ້າ. ລາຍການເຈາະເກາະອາຊຽນ ພາກພາສາລາວ. ມື້ນີ້ເວົ້າລາວ ຊຸມື້ເວົ້າລາວ 9 ໂມງເຄິ່ງ ຖ້າ 8 ໂມງເຄິ່ງເປັນການເວົ້າພາສາໄທ ເປັນຂໍ້ມູນຂ່າວສານຂອງປະເທດໄທ. ແຕ່ວ່າເວລາ 9 ໂມງເຄິ່ງເປັນຂໍ້ມູນຂ່າວສານຂອງໂລກອາຊຽນນະເຈົ້າ ຂອງກຸ່ມປະເທດອາຊຽນ. ກຸ່ມປະເທດອາຊຽນກໍປະກອບດ້ວຍ ໜຶ່ງ ປະເທດໄທ, ສອງ ປະເທດລາວ, ສາມ ປະເທດຫວຽດນາມ, ສີ່ ປະເທດພະມ້າ, ຫ້າ ປະເທດກຳປູເຈຍ, ຫົກ ປະເທດມາເລເຊຍ, ເຈັດ ປະເທດສິງກະໂປ, ແປດ ປະເທດອິນໂດເນເຊຍ, ເກົ້າ ປະເທດຟີລິບປິນ ແລ້ວກໍ 10 ປະເທດບຣູໄນເຈົ້າ. ທ່ານທັງຫຼາຍ ມື້ນີ້ຈະເປັນຂ່າວທີ່ເຮົາຕ້ອງສະແດງຄວາມເສຍອົກເສຍໃຈກັບອະດີດປະທານປະເທດຂອງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ຊຶ່ງປະສົບອຸບັດຕິເຫດເຮືອລົ້ມ ແລະ ຄົນໃນຄອບຄົວສູນເສຍຄົນໃນຄອບຄົວໄປ ແຕ່ຕົວທ່ານປອດໄພເຈົ້າ. ດຽວຊິໄດ້ເວົ້າໃຫ້ຟັງນະ. ແລ້ວກໍຈະມີເລື່ອງທີ່ພາດຫົວຂ່າວໄວ້ ກໍລະນີໃນເລື່ອງຂອງການແຕ່ງຕັ້ງນາຍຕຳຫຼວດຕັ້ງແຕ່ລະດັບພັນໂທເປັນພັນເອກ, ຈາກພັນເອກເປັນພົນຈັດຕະວາ, ຈາກພົນຈັດຕະວາເປັນພົນຕີ ຂອງກະຊວງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບຂອງປະເທດສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ. ແຕ່ວ່າກ່ອນຈະໄປຕົງນັ້ນເນຍ ຂໍອະນຸຍາດວົກກັບມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ເວົ້າເຖິງນ້ອງສອງຄົນທີ່ກຳລັງໂຊກດີ. ນ້ອງທັງສອງຄົນນີ້ກໍກຳລັງໂຊກດີຢູ່ ເພາະວ່າ ແຕ່ວ່າມັນເປັນຄວາມຫ່ວງໃຍຈາກອ້າຍເອ ເທີດກຽດ ສົມບັດພົດ ທີ່ <coughs> ມີຄວາມຫ່ວງໃຍນ້ອງ ເນື່ອງຈາກວ່ານ້ອງສາວສອງຄົນນີ້ ລາວອາຍຸຄົບ 24 ປີ ໂດຍຄົນແລກເລີຍຄືນ້ອງເສົາ ນ້ອງເສົາອາຍຸຄົບ 24 ປີ ຍ່າງເຂົ້າ 25 ເມື່ອວັນທີ 22 ເດືອນກຸມພາ ລາວເກີດ 22 ກຸມພາ ປີ 1997 ເຈົ້າ. ຄົນທີສອງຄືນ້ອງຕຸກຕິກ ນ້ອງຕຸກຕິກ ຫຼື โอ้ย จำຊື່จริงบ่ได้เนาะ น้องตุ๊กติ๊กนี่เกิดวันที่ 30 มีนาที่ผ่านมานี่ละ 30 มีนาปี 1997 คือกัน ทั้งสองคนนี้ครบ 24 ปีละ พอครบ 24 ปีนี้ย่างเข้าสู่วัยเบญจเพส ภาษาไทย คนไทยเว้าจังซั่น คนไทยว่าวัยเบญจเพสก็คือปีที่อายุที่ย่างเข้า อายุ 25 ที่ย่างเข้า 25 นี้ แล้วก็เขาถือว่าเป็นวัยเบญจเพส โดยทางประเทศไทยนี้ ทางไทยนี่นะ ก็ทุกๆคนรวมทั้งคุณเอ เทิดเกียรติก็คือกัน ที่ผ่านมาพอเข้า 25 ปั๊บนี่ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องต้องทำพิธีบูชา สะเดาะเคราะห์บูชาโชค เพื่อบ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บมา บ่ให้เกิดอุบัติเหตุ บ่ให้เกิดเรื่องบ่ดีขึ้นมาในชีวิต ก็บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อ เอาบอกน้องสาวทั้งสองคนนั่นละ บอกว่าเป็นน้องเสาแล้วก็น้องตุ๊กติ๊ก ก็บอกเพิ่นไว้แล้วละ เดี๋ยววันที่ 10 นี่ก็ให้เดินทาง ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยในการเดินทางกลับเมืองไชยบุรี แขวงไชยบุรี ไปกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ พาไปเฮ็ดบุญ ไปวัด แล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์บูชาโชค เพื่อให้ได้โชคลาภ ลาภก้อนใหญ่ของพระเจ้ากำลังมาเด้ <laughs> โดยเฉพาะน้องเสา น้องเสา เมื่อคืนได้ข่าวลมกันดึกเลยว่ะ ลมกันดึกเลยว่ะ ลมก่อนนะ ไอ้เอกับน้องตุ๊กติ๊กหลับก่อนว่ะ ง่วงนอนหลาย น้องตุ๊กติ๊กง่วงนอนก็เอานอนรถ ก็ปล่อยเขาลมกันต่อ ก็โชคดี ถือว่าน้องเสาก็โชคดีนะ แล้วก็ขอแสดงความดีใจนำท่านสุนทร ทรงบรรพต พุ้นน่ะ นามสกุลเดียวเขาเองนะ น้องทราย น้องทราย <laughs> เอาก็คือเห็นลมกันดนอยู่อะ นั่นละ มื้อนี้ก็เลยว่าจะบอกน้องทั้งสองคนว่า เจ้าบ่โดนเจ้าจะมีข่าวดีโชคดีทั้งสองคน แล้วก็อาจจะได้ต้องเดินทางมาประเทศไทยนะ ขอให้เปิดประเทศก่อน ถ้าเปิดประเทศแล้วนี่ น้องเสานั้นโอกาสเดินทางไปกรุงเทพมหานครมีสูง บ่แม่นกรุงเทพฯ นะ พุ้นนะ ไปสมุทรสาครพุ้นนะ ไปสมุทรสาครนั่นนะ อาจจะได้ไปเห็นทะเลแล้ววันนี้ <laughs> จะได้ไปเห็นทะเลแล้ว ส่วนน้องตุ๊กติ๊กนี่ก็อาจจะต้องมาซอยงานอยู่ที่สำนักข่าวสื่อสร้างสรรค์ป้องกันการเปลี่ยนสังคม สำนักข่าวมีการประชุม คอนเฟอเรนซ์กันเรียบร้อยแล้ว ได้คัดเลือกเอาน้องตุ๊กติ๊ก มาทำหน้าที่เป็นเลขาของ ผอ.สำนักข่าวสสปส รับผิดชอบดูแลในเรื่องของประเทศอาเซียน 10 ประเทศอาเซียนน้องตุ๊กติ๊กต้องรับผิดชอบในการติดต่อประสานงานอย่างต่างๆ เพราะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีก่อนก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเปิดประเทศเมื่อไหร่ได้มาแน่นอน ในขณะที่มาเฮ็ดเวียกอยู่กับคุณเอ๋นี่ มันจะวันเสาร์อาทิตย์คุณเอ๋ก็จะให้ไปเรียน ต่อในระดับปริญญาโทต่อไปนะเจ้า ก็คือเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์กำลังติดต่อประสานงานระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ ของประเทศลาวแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการของประเทศไทย ก็ได้ติดต่อประสานงานให้ว่าเฮ็ดจังไดพาสปอร์ตวีซ่าเกี่ยวกับการศึกษา ซึ่งสามารถจะมาได้ให้ทัน อะไรอย่างก็ ทันรอบการศึกษาการเปิดเรียนเปิดศึกษา ให้ทันรอบปีการศึกษาที่จะถึงฮอดนี้นะปีการศึกษา 2564 ของประเทศไทยเจ้า กำลังติดต่อประสานงานให้อยู่นะเพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้บอกให้เลยว่าโชคดีส่วนน้องเสานั้นส่งต่อไปให้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่สมุทรสาคร นะไปเฮ็ดเวียกอยู่กับบริษัทญี่ปุ่นนะบ่แม่นบริษัทไทยไปเฮ็ดเวียกอยู่กับบริษัทญี่ปุ่นเป็นธุรกิจ ขายสินค้ามือสองของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยที่ส่งมาอันนั้นเอเย่นใหญ่อยู่สมุทรสาครโดยมีสิทธิสุนทรทรงบรรพตเป็นหัวหน้า supervisor ที่ดูแลอยู่ฝั่งพ้นส่วนน้องตุ๊กติ๊กเข้ามาเป็นเลขาผอ.สำนักข่าวสสปสแล้วก็เรียนต่อระดับปริญญาโทต่อไปทั้งสองคนกำลังสิมีโชคเพราะฉะนั้นต้องไปสะเดาะเคราะห์ บูชาโชค วันที่ 10เดินทางไปไชยบุรีแล้ววันที่รุ่งขึ้นก็ให้พ่อแม่พาไปเฮ็ดบุญวันที่ 11นะเจ้าเฮ็ดแน่ก่อนสงกรานต์นะก่อนมื้อสงกรานต์นะเสื้อเอ๋นะบ่เสื้ออย่าลบหลู่นะคนกำลังมีโชคนะย่อมจะมีเคราะห์เกิดขึ้นมา มีคนหนึ่งที่เป็นคนเป็นทายาทคนสุดท้ายของคุณเอ๋เทิดเกียรติ ทรงบรรพตในอายุ24ย่าง25เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนเสียชีวิตในขณะย่างอ่านหนังสือทางรางรถไฟนะทางรถไฟข้างทางรถไฟนะรถไฟเปิดบูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บบ่ได้ยินเลยตุ้มเลยมันได้สะเดาะเคราะห์บูชาโชคไหม โอ้ ตายเขาเอิ้นคนไทยเอิ้นว่าตายโหงนะเอาแค่นี้ละพอเดี๋ยวต่อไปน้องจีบมีเวลานำเสนอข่าวนี่มันมีเวลาน้อยนะหมดไปแล้ว9 นาทีเจ้า ไอ้น้องเท่าไหร่ ปัญหานี้สิมาแสดงความเสียอกเสียใจ กับ ครอบครัวของอดีตประธานประเทศ กรณีเรือล่มอ่างน้ำงึม อดีตประธานประเทศก็คือท่านจูมาลี แต่ว่าตัวท่านนั้นปลอดภัยแต่ว่าภรรยากับลูกชายเสียชีวิตเจ้า ได้รับข้อมูลมาจากสำนักข่าวสารประเทศลาวรายงานว่าเมื่อเช้าวันที่ 4 เมษายน 2564 หรือ 2021 เมื่อวานได้เกิดอุบัติเหตุเรือท่องเที่ยวล่มบริเวณ อ่างน้ำงึมเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์เจ้า ອ້າຍນ້ອງທັງຫຼາຍ ກ່ອນທີ່ຈະເວົ້າຂ່າວຕໍ່ໄປນັ້ນ ຂໍອະນຸຍາດເວົ້າໄວ້ກ່ອນວ່າ ຈາກນີ້ໄປມັນເປັນຕົວໜັງສືລາວທັງໝົດເລີຍ. ອ້າຍເອບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ ຄຸນເອບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ ຕິດປາກຄຳວ່າອ້າຍເດ້ ເພາະວ່າເວົ້າກັບນ້ອງໆເຂົານີ້ເອີ້ນຕົວເອງວ່າອ້າຍເອ ອ້າຍເອຕະຫຼອດ. ອັນຫຼັງເທື່ອໄປເວົ້າກັບພໍ່ <laughs> ຄຸນພໍ່ຂອງນ້ອງຕຸກຕິກ ຍັງໄປເວົ້າຄຳວ່າອ້າຍເອອີກ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນເນາະ ເຂົາຊິຫາວ່າລົບຫຼູ່ເຂົາເດ້. ຄືຄຸນເອເນີ້ຍເປັນຄົນໄທ ບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ ແຕ່ພະຍາຍາມສຶກສາຮຽນຮູ້ພາສາລາວ ແລະກໍເວົ້າລາວ ສຶກສາຮຽນຮູ້ການເວົ້າລາວ ທັງໆທີ່ບ້ານຄຸນເອບໍ່ແມ່ນບ້ານລາວເດ້. ບ້ານຄຸນເອຢູ່ໜອງຄູ ບ້ານສິບຕີສຸນທອນ ຊົງບັນພົດນີ້ກໍຢູ່ບ້ານຕະຄົບ ສອງໝູ່ບ້ານນີ້ເວົ້າຄືກັນ ເວົ້າໄທໜອງຄູ ໄທບ້ານຕະຄົບ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າລາວ. ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມທີ່ເຮົາຢາກເວົ້າລາວ ແລ້ວກໍມັກຄົນລາວ ກໍເລີຍຕ້ອງຮຽນຮູ້ການເວົ້າລາວ ແລ້ວກໍບອກພໍເວົ້າລາວໄດ້ ຮຽນຮູ້ພາສາລາວໄດ້ ເວົ້າລາວໄດ້ແລ້ວລະ ໄດ້ປະມານ 80% 90% ລະ. ວັນນີ້ກໍມາຮຽນຮູ້ການພິມພາສາລາວ ພິມພາສາລາວໄດ້ແລ້ວປະມານ 80-90% ຄືກັນ. ວັນນີ້ມາຮຽນຮູ້ການອ່ານລາວ ອັນນີ້ລະມັນໄດ້ແຄ່ປະມານ 60-70% ເນີ້ຍ ການອ່ານພາສາລາວ. ຕໍ່ຈາກນີ້ໄປນີ້ເປັນຂ່າວທີ່ເປັນພາສາລາວທັງໝົດເລີຍ ເຂົາພິມມາເປັນພາສາລາວເຈົ້າ ຈຳເປັນຕ້ອງອ່ານ ບໍ່ອ່ານບໍ່ມີຂ່າວ. ເພາະສະນັ້ນຕ້ອງຂໍອະໄພ ກາບໄວ້ກ່ອນ ກາບທ່ານ ນົບທ່ານທັງຫຼາຍໄວ້ກ່ອນວ່າ ຖ້າແມ່ນເວົ້າຜິດຕະກຸກຕະກັກຈັກໜ່ອຍຢ່າຖືກັນເດີ ເພາະວ່າເອເປັນຄົນໄທເດີ ເອບໍ່ແມ່ນຄົນລາວເຈົ້າ. ອ້າຍນ້ອງຊິເວົ້າຕໍ່ວ່າກໍລະນີເລື່ອງເຮືອລົ້ມນີ້ກໍຕາມ ທ່ານຄຳພັນ ສິດທິດຳພາ ເຈົ້າແຂວງວຽງຈັນ ທ່ານບອກວ່າເຫດການເຮືອລົ້ມເທື່ອນີ້ເກີດຂຶ້ນເພາະວ່າຝົນຕົກມີພາຍຸລົມແຮງ ພັດເຮືອທ່ອງທ່ຽວພິກຄວ່ຳ. ເຮືອລຳນີ້ມີຜູ້ໂດຍສານ 39 ຄົນພຸ້ນນະ. ຫຼັງເກີດເຫດທາງໜ່ວຍງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງໄດ້ເຂົ້າຊ່ອຍເຫຼືອຜູ້ໂດຍສານ ສາມາດຊ່ອຍຜູ້ທີ່ຮອດຊີວິດໄດ້ 31 ຄົນ ແລ້ວມີຜູ້ເສຍຊີວິດແປດຄົນເຈົ້າ. ອ້າຍນ້ອງທັງຫຼາຍ ມີລາຍງານຂ່າວເພີ່ມເຕີມເຂົ້າມາບອກວ່າ ຄອບຄົວຂອງທ່ານຈຸມມາລີ ໄຊຍະສອນ ທ່ານເປັນອະດີດປະທານປະເທດສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ໄດ້ເດີນທາງມາພັກຜ່ອນທີ່ໂຮງແຮມແດນສະຫວັນນ້ຳງື່ມ ໂດຍມີແຜນການລົງເຮືອໄປທ່ອງທ່ຽວລອບອ່າງນ້ຳງື່ມເຈົ້າ. ຈາກເຫດການເຮືອລົ້ມ ທ່ານຈຸມມາລີໄດ້ຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອ ແລະນຳໂຕສົ່ງໂຮງໝໍໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ແພດໄດ້ດູແລຢ່າງໃກ້ຊິດ ທ່ານຈຸມມາລີປອດໄພແລ້ວເຈົ້າ. ອ້າຍນ້ອງປະຊາຊົນຄົນສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕຈົ່ງຮັບຊາບໄວ້ວ່າ ເມື່ອທ່ານເຂົ້າໂຮງໝໍລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໂຮງໝໍພະຍາຍາມຊ່ອຍຊີວິດທ່ານ ແລະຕອນນີ້ປອດໄພໃນຊີວິດຂອງອະດີດປະທານປະເທດເຈົ້າ.
ท่านจุมาลีปลอดภัยแล้วนะ ส่วนป้าแก้วสายใจไสยสอนซึ่งเป็นภริยาของท่านจุมาลีเสียชีวิตพร้อมทั้งท่านวิดงไสยสอนอดีตเจ้าแขวงเวียงจันทร์นะบุตรสายท่านจุมาลีแสดงว่าพอเรือล่มแล้วก็พยายามที่ซอยแม่ ธรรมชาติของลูกต้องซอยแม่เพราะแม่ก็แก่แล้วเนาะพยายามที่ซอยแม่แล้วทุกท้ายก็กอดกันกลมกันนะจมน้ำไป โอ้น่าเห็นอกเห็นใจนะก็เลยเสียชีวิตไปทาง ส่วนทางคุณป้าแก้วใส่ใจไสยสอนภริยาท่านจุมมาลี ก็เลยเสียชีวิตไปพร้อมๆกับลูกชายท่านวิดงไสยสอนอดีตเจ้าแขวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นบุตรชายท่านจุมมาลีเจ้า ไอ้น้องทั้งหลาย บัดนี้ขณะนี้ทางการได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้ง8คนไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สโมสรกระทรวงป้องกันประเทศอยู่ค่ายโพนเข่ง อยู่ค่ายโพนเข่งนะเจ้ามีภาพประกอบข่าวไว้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จเพราะว่าช่วงนี้นะสิบอกไอ้น้องทั้งหลายว่า สิบอกไอ้น้องทั้งหลายว่า มันเป็นช่วงฤดูกาลมีพายุเข้ามา เอาฝนตกหนักเมื่อวานนี้ก็อยู่นครหลวงเวียงจันทร์นั่นก็ตกหนักเขาสิลมโทรศัพท์กันครับน้องตุ๊กติ๊กกับน้องเสาลมบ่ได้เลย จนมาจนบ่ายค่อยไปหลายแล้วจึงได้ลมว่ะ เพราะว่าฝนเสาตกไอ้มั่นก็คือการเมื่อวานนี้นัดไอ้มั่นไอ้น้องมั่น ในมือขวาไอ้เออยู่นครอยู่เมืองไซยบุรี ไอ้มั่นนี่เป็นมือขวาเป็นสมุนเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดไอ้เอเลย เป็นน้องที่ฮักมาก ฮักหลายไอ้มั่นเนี่ย เมื่อวานนี้นัดให้ไปเอากระเทียมอยู่บ้านทาลี่ บ้านน้องไฝ ปรากฏว่าไอ้บ้านไปบ่ได้ฝนตกหนักเลยมืดมือเลยไปบ่ได้ บัดเมื่อนี้ออกไปแล้วนี่ว่าฝนมันบ่มีเลยไอ้เอ๋น้องสิไปเด้อวะเอาน้องสิไปน้องก็ไปถ้าเขาบ่อยู่บ้านก็ไปเบิ่งอยู่หงหมูเด้อเราเลี้ยงหมูเราเลี้ยงอันนั้นอยู่นั่นนะถามเขาชาวบ้านนั่นละ เพราะเจ้าจะขึ้นไปหา บ้านน้องไผ่นั่นนะเจ้าจะต้องผ่านบ้านเก่าไอ้เอ๋ก่อนบ้านเก่าไอ้เอ๋ก็คือบ้านน้องจันน้องโอจันล่าดูมณีนั่นละผ่านย่างผ่านหน้าบ้านอดีตบ้านคุณเอ๋ไปแล้วก็ย่างขึ้นไปถึงภูพุ้นสูงขึ้นไปอีกนั่นแหละบ้านน้องไฟในหลังสุดท้ายอยู่ถึงหลังภูพุ้นนะ ก็ขอให้บ้านเดินทางไปกับปลอดภัยกันแล้วกันเด้อ ไอ้น้องทั้งหลาย โอ้ยวันนี้ฝนตกฝนตกตลอดนะก็เลยเกิดอุบัติเหตุอย่างที่ว่านี่นะก็แสดงความเสียอกเสียใจ นะกับอันครอบครัวของ ท่าน ประธานอดีตประธานประเทศนะเจ้าคุณป้าสายแก้วแล้วก็ลูกชายมันเป็นว่าอดีตเจ้าแขวงเวียงจันทร์เลยเนี่ยอนาคตทางการเมืองสดใสเลยลูกชายเพื่อนนะ อนาคตทางการเมืองสดใสไอ้น้อง ເອົາ ສົດໃສອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຄຸນພໍ່ກໍເປັນອະດີດປະທານປະເທດ ແລ້ວຕົວເອງກໍເຂົ້າມາถึงตำแหน่งเจ้าแขวงเวียงจันทน์แล้ว ต่อไปจะขยับขึ้นนะ ไปเรื่อยๆ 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 อนาคตข้างหน้าบ่แน่อาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ในจักสมัยหนึ่งอะ ข้างหน้านั้นนะ เพราะว่าประเทศลาวเฮานั้นนะ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบสังคมนิยม เป็นประชาธิ เป็น บ่แม่น บ่แม่น เป็นการปกครองระบอบสังคมนิยม ขออนุญาตถอนคำเว้าเด้อ เป็นการปกครองในระบอบสังคมนิยม แต่เป็นประชาธิปไตยของประชาชนนั่นละนะ ก็รัฐบาลก็เฮ็ดเพื่อประชาชน ประเทศทำเพื่อประชาชนนั่นละ เพราะนั้นการปกครองในระบอบสังคมนิยม โดยพรรคการเมืองพรรคเดียว พรรคประชาชนปฏิวัติลาวเจ้า เพราะนั้นการเลือกตั้งของประเทศลาวนั้นจะมี 5 ปีเลือกตั้งเทื่อหนึ่ง 5 ปีเลือกตั้งเทื่อหนึ่ง ตามธรรมนูญการปกครองของประเทศลาว ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บ่ได้ขึ้นตรงต่อประเทศไหน แต่ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีจากประเทศจีนก็ตามในการพัฒนาประเทศ แล้วก็ประเทศเวียดนาม เวียดนามนี่ก็สร้างสภาแห่งชาติให้หลังบักใหญ่เบ้อเริ่มเลย สง่างามคักว่านะ สง่างามคักเนี่ย แล้วก็นอกจากสภาแห่งชาติแล้ว บัดนี้ก็จะมีโดยกองทัพของเวียด กองทัพเวียดนามนี่แหละเป็นผู้รับเหมาในการสร้าง เมื่อวานก่อนนี้เว้าไปแล้วว่าเป็นกองทัพ รู้สึกจะเป็นกองพล 11 หรือจังใดนี่ละนะ จำบ่ได้ เว้าไปแล้วก็จำบ่ได้ เพราะมันหลายเรื่องที่เข้ามาในแต่ละมื้อของคุณเอนั่น เพราะนั้นก็จะบอกว่า ตอนเนี้ย ลาวเขาพัฒนาไปไกลแล้ว พัฒนามาไกลหลายเติบเลย จากตะกี้เป็นประเทศด้อยพัฒนานะ คุณเอไปเทื่อแรกนี่ห้องน้ำห้องส้วมยังบ่ค่อยมีกันหรอก เวลาไปกินอาหารตามร้านอาหารข้างทางนะ กินเสร็จก็แล่นเข้าป่ามา บ่มีส้วม บ่มีห้องส้วม บ่มีห้องน้ำ แล้วเดี๋ยวนี้โอ้โห ทันสมัย จะบอกให้เลยว่าพัฒนาไปไกลแล้ว ถนนหนทางนะ เส้นทางด่วน ทางด่วนจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปฮอดวังเวียงอะนะ ลอดถ้ำไปจังว่าจักถ้ำเลยนะ เจาะทะลุเขา ทะลุเขา ทะลุเขาเลย เพราะว่าอย่างเขาบ่เฮ็ดเลี้ยวไปเลี้ยวมาคือประเทศไทยนะ ประเทศไทยนั้นเลี้ยวไปเลี้ยวมาว่ะ ประเทศลาวนี่ไปเจอเขาปั๊บ ผู้รับเหมาเป็นคนจีน ระเบิดภูเขาทะลุ ทะลุเจาะเป็นถ้ำอุโมงค์ลอดไปเลยเนี่ย บ่ว่าจะเป็นรถไฟ บ่ว่าจะเป็นรถใหญ่ รถใหญ่ รถใหญ่ก็คือการ รถใหญ่คือรถยนต์ ถ้าคนไทยก็ว่ารถยนต์นี่แหละ แต่ว่าคนลาวก็ว่ารถใหญ่นะ เจาะภูเขาทะลุ บ่ฮู้ว่ากี่ถ้ำ กี่ถ้ำมาเจาะทะลุอะ กว่าจะมาฮอดจากวังเวียง จากวังเวียง เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์นี่ละ มาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์นี่ ระยะทางเท่าไหร่ ระยะทาง100 ปลายโลว่ะ100 ปลายลักนั่นละไอ้เคยว่าไปแล้ว แต่ว่าเส้นทางเมื่อวานนี้ว่าเรื่องทางรถไฟเนาะ ทางรถไฟสายด่วน ของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพุ่นมาจากเมืองมณฑลยูนานเมืองของประเทศจีนน่ะ เจาะเขาทะลุโผล่มาปั๊บเจอเลยประเทศลาวเจาะเขาจากประเทศจีนทะลุมาเป็นประเทศลาวเลย พอเป็นประเทศลาวปั๊บก็จะมีลอดถ้ำลอดเขาลอดอย่างต่างอีกเยอะแยะเลยเมื่อวานนี้ว่าไปแล้วเทื่อหนึ่ง เพราะนั้นมื้อนี้จะได้ข่าวนี้ข่าวเดียวเท่านั้นละมันไม่ได้อีกข่าวหนึ่งไม่ได้หรอกข่าวที่ว่า กรณีการแต่งตั้งนายพลไว้มืออื่นก็ได้เนาะ เอาไว้มืออื่นก็ได้อันนี้ว่าทบทวนให้ฟังกันนะ ว่า กรณีการ ไอ้ทางรถไฟนะ สำเร็จไปแล้ว 80% นะว่าไปแล้วในเมื่อวานนี้นะ มีตั้งสถานีว่าสถานีผู้โดยสาร10 สถานีสถานีขนส่งสินค้าอีก22 สถานีระยะทาง 4,424 กิโลเมตร ละเอียดยิบเลยที่บอกไปนี่เพื่อเป็นความรู้สำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาของประชาชนชาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเจ้า 80% นี่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเหลืออีก 20% เท่านั้นละ 20% นี่คาดว่า ท่านหูบินคาดว่าการวางรถไฟหูบินนี่คือคนจีนนะการวางรถไฟจากสถานีบ้านไซเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์ฮอดสถานีบ่อเต็นชายแดนลาวจีนนั้นจะสำเร็จภายในวันที่ 30 เดือนพฤษภา ปี 2021 แล้วคาดว่าเดือนสิงหาเดือนเกิดไอเอนี่นะคาดว่าสิเป็นเดือนที่จะมีการนำเอารถจักรมาจากประเทศจีนสาธารณรัฐประชาชนจีนเริ่มทดลองแล่น วิ่งปลายปีนี้แหละครับ รัฐบาลของเราก็คาดว่าขบวนรถไฟลาวจีนสิเปิดให้บริการได้ในวันที่ 2 ธันวาคมปี 2021 เป็นมื้อครบรอบ 46 ปีของการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทางรถไฟสายนี้ความยาว 4,224 กิโลเมตรมูลค่าการลงทุน 5,986 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือประมาณ 37.4 พันล้านหยวนต้นทางอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ปลายทางอยู่เมืองบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาตลอดเส้นทางมีสถานีรถไฟ รับส่งผู้โดยสารจำนวน10 แห่งอันได้แก่ 1. สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ 2. สถานีโพนหง 3. สถานีวังเวียง 4. สถานีหลวงพระบาง 5. สถานีเมืองงา 6. สถานีเมืองไซ 7. สถานีนาหม้อ 8. สถานีนาเตย 9 และ 10 สุดท้ายก็เป็นสถานีบ่อเต็นพร้อมกับสถานีขนส่งสินค้าอีก22 แห่ง ข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดนี้ได้ว่าให้ฟังเพราะว่าเวลามันน้อยนี่ก็เวลาหมดอีกแล้วนี่แม่นบอกหมดบอก โอ้ยยังก็แล้วเนาะ ยังได้น่ะ พอเริ่มเขาเริ่ม10 นาทีแม่นบอก เริ่ม 30 บ่ เริ่ม 30 ตรงบ่ หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเพราะนั้นข่าวที่มีการแต่งตั้ง ประดับเหรียญกาต่างๆ ของท่านนายพล ในกระทรวงป้องกันความสงบของประเทศ เลื่อนยศจากพันโทไปเป็นพันเอก เลื่อนยศจากพันเอกไปเป็นนายพลจัตวา เลื่อนยศจากนายพลจัตวาขึ้นไปเป็นนายพลตรี พร้อมทั้งเหรียญกาต่างๆ ประดับมอบว่าผู้ใดได้แน่ ได้แน่ ได้แน่ เอาไว้มื้ออื่น มื้ออื่นเช้า 9 โมงครึ่งกลับมาถึงปั๊บเว้าเลย เรื่องนี้เรื่องเดียวเลย เอาให้ได้เต็มที่เลย แต่ว่าตอนนี้เวลามันหมดอีหลีนะ เสียเวลา หมดเวลาไปอีหลี บ่ได้เว้าเรื่องการค้าการขายเด้อ เว้าไปหมดแล้ว แต่เมื่อวานนี้กรณีค้าขายออนไลน์ ของออนไลน์ที่ต้องการอยากจะได้ ถ้าอยู่เมืองลาวนี่เด้อ พิมพ์คำว่าขันคำเดียว ขอไข่ ไม้หันอากาศ นอนก มีสินค้ามากมายหลากหลายไป คุณขัน คุณตามนนะ หนึ่ง น้องขัน สอง เอื้อยขัน สอง เอื้อยตามน แล้วก็น้องแอม น้องแอมนี่ก็ขายนะ อาหารเสริม อันนี้ของทีมงานคุณเอที่เว้ามานี่นะครับ นอกจากนี้ก็มีน้องไฝ น้องไฝแล้วก็น้องหลุย พวกนี้ทีมงานเดียวกันในการค้าขายออนไลน์อยู่ แล้วก็มีที่เวียงจันทน์ก็มีน้องปาวเวอร์ น้องปาวเวอร์สาวม้งบ้านหกโพนคำไต้ อายุหลัก 52 เจ้า เนี่ย คนเราเนี่ย แล้วก็มีอีกหลายกว่านี้ แต่มันเฮ็ดเว้าบ่ทันแล้ว เวลามันหมดแล้วเจ้า นี่เว้าอย่างเร็วแล้วแข่งกับเวลาน่าดูเลยเจ้า เพราะว่าให้เวลามันกระชับเข้ามา บ่อยากโดน บ่อยากหลาย หนึ่ง เจ้าของเมื่อย เคยจัดรายการสดๆ นี่ 8 ชั่วโมงต่อมื้อ บัดนี้ลดลงมาเหลือ 15 นาที ตอนนี้ก็ 20 นาทีแล้วนี่ บ่แม่น 15 นาทีแล้ว แถมอยู่เรื่อยละ เรื่อยไปเรื่อยแล้วนะ ขอบใจเด้อ คุณวงศกร ทรงบรรพต หัวหน้าฝ่ายเทคนิคของสำนักข่าวเฮานั่นนะ ยูทูบ อย่าลืม ຮູບຖ່າຍ เอาลงให้หลายๆ นะ เอาแค่นี้ละ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เวลา 8 โมงครึ่งนะ บ่แม่น 9 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง ภาคภาษาไทย เจาะเกาะความจริงกับเหยี่ยวพญา อภิปรายนอกสภาอยู่กับเหยี่ยวพญา ถัดมาเวลา 9 โมงครึ่งเป็นภาคภาษาลาว เจาะเกาะอาเซียนกับไอ้เอเป็นภาคภาษาลาว เจ้า มื้อนี้เวลาหมด ไอ้เอ เทิดเกียรติ ทรงบรรพต ลาไปก่อนนะเจ้า พ้อกันใหม่มื้ออื่น 8 โมงครึ่ง ด้วยฮักและห่วงใยสังคม บ่ว่าจะเป็นคนไทย คนลาว และสังคมชาวโลกนำกัน ลาไปก่อนเจ้า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พระราชินีพระองค์ทรงศรีสง่าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาผู้ขวัญราชาแห่งฟ้าสยามพระพักตร์เพลิดเพลิวประหนึ่งดวงแก้วแวววาว พระทัยดังทองอารามพระนามเทพธิดาโสภิน พระราชินีพระเป็นศักดิ์ศรีของชาติประทับพระราชอาณเบื้องซ้ายกษัตริย์ราชวงศ์จักริน บำบัดทุกข์บำรุงสุขไทยทั้งแผ่นดินน้ำพระทัยแผ่ไปไม่สิ้นชโลมพื้นดิน ถิ่นทองของไทย3 มิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมีจักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินีทรงพระ เจริญ3 มิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริ ญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมี จักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปี องค์ราชินี ทรงพระ เจริญ